คล้ายจันทราที่อับแสงล้านดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับใครคนนี้เหมือนไม่อยาก หายใจ โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูกาลผันเปลี่ยนแปลง ไม่มีอีกฝนฟ้าครามงามดอกสวยไม้งามแห้งเหี่ยวขาดความรักไร้กำลัง หัวใจ
เป็นจังใดแล้วน้องความหัก เป็นจังใดแล้วน้องความหักที่เคยหอมเคยกอดคิดหอดแล้วนะหัวใจสัญญาไว้สิมามันมาใหม่ไล่พัดผ่านกี่ฟ้านั้นฟ้าไล่
สวัสดีครับ ผมนายพิสุทธิ์เดนนท์ครับ
ครับ และผมนายวรวิทย์วงตาล่าครับ
ครับ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับพลังงานทดแทนนะครับ
งั้นไปกันเลยครับ
พลังงานน้ำเป็นรูปแบบหนึ่งของการสร้างกำลัง โดยอาศัยพลังงานของน้ำที่เคลื่อนที่ ปัจจุบันนี้พลังงานน้ำส่วนมากจะถูกใช้เพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้า นอกจากนี้แล้วพลังงานน้ำยังถูกนำมาใช้ในการชลประทาน การสี การทอผ้า และใช้ในโรงเลื่อย พลังงานของมวลน้ำที่เคลื่อนที่ได้ถูกมนุษย์นำมาใช้มานานแล้วนับศตวรรษ โดยได้มีการสร้างกังหันน้ำเพื่อใช้ในการงานต่างๆ ในอินเดียและชาวโรมันก็ได้มีการประยุกต์ใช้เพื่อใช้ในการโม่แป้งจากเมล็ดพืชต่างๆ ส่วนผู้คนในจีนและตะวันออกไกล ก็ได้มีการใช้พลังงานน้ำเพื่อใช้ในการวิทน้ำเพื่อการชลประทาน โดยในช่วงทศวรรษที่ 1830 ซึ่งเป็นยุคที่การสร้างคลองเฟื่องฟูถึงขีดสุด ก็ได้มีการประยุกต์เอาพลังงานน้ำมาใช้เพื่อขับเคลื่อนเรือขึ้นและลงจากเขา โดยอาศัยรางรถไฟที่ลาดเอียง โดยตัวอย่างของการประยุกต์ใช้แบบนี้อยู่ที่คลองไทรอนในไอร์แลนด์เหนือ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากการประยุกต์ใช้พลังงานน้ำในยุคแรกนั้น เป็นการส่งต่อพลังงานโดยตรง ทำให้การใช้พลังงานน้ำ ในยุคนั้นต้องอยู่ใกล้แหล่งพลังงาน เช่นน้ำตกเป็นต้น ปัจจุบันนี้พลังงานน้ำได้ถูกใช้เพื่อการผลิตไฟฟ้า ทำให้สามารถส่งต่อพลังงานไปใช้ในที่ที่ห่างจากแหล่งน้ำได้ ลมเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ ความกดดันของบรรยากาศ และแรงจากการหมุนของโลก สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเร็วลมและกำลังลม เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปว่า ลมเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่มีอยู่ในตัวเอง ซึ่งบางครั้งแรงที่เกิดจากลมอาจทำให้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยพังทลาย ต้นไม้หักโค่นลง สิ่งของวัสดุต่างๆล้มหรือปลิวลอยไปตามลม ในปัจจุบันมนุษย์จึงได้ให้ความสำคัญและนำพลังงานจากลมมาใช้ประโยชน์มากขึ้น เนื่องจากพลังงานลมมีอยู่โดยทั่วไป ไม่ต้องซื้อหา เป็นพลังงานที่สะอาด ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสภาพแวดล้อม และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไม่รู้จักหมดสิ้น